อาข้างลำโพงรองเท้าหายนะครับอย่าขโมยรองเท้าเพื่อนไปนะฮะ กดร้อยอากองร้อยหายไปครึ่งแล้วไม่ต้องห่วงกองร้อยเนี่ย มาเต้นในผับหมดยกยกจัดเพลงโดนใจจังฮะจัดไปจ้ะ เดี๋ยว บอกแล้วดีเจนะความหล่อไม่เท่าไหร่ความเร้าใจพี่จัดเต็มนะฮะน้องๆ <laughs> ขอบคุณเอเอซ่าขอบคุณป้านะครับหมูปูนนิ่มๆนี่สายเปย์ไม่เทแน่นอน ให้ลุงโทนี่ด่าเฮ้ย พยายามจะไม่ค่อยด่าแล้วลง YouTube ไม่ค่อยได้โดนแบน อ่ะขอมาจัดให้สั้นๆนะ
ไอ้หน้าหี
พ่อ รออีอ้อมอยู่ลำโพงซ้ายประกาศให้ทีค่ะ อ่าน้องอ้อมค่ะน้องอ้อมอ่าน้องอ้อมเพื่อนรออยู่ลำโพงซ้ายนะฮะ
Come close.
อ๋อเพื่อนบอกรอรอลำโพงซ้ายไปก่อนตอนนี้กำลังคอเคลียร์อยู่กับผู้ชายครับเพื่อน
You are
อ่ะสวัสดีหนูเล็กคาวาอี้และก็ขาประจำคนนี้
my more.
รักทุกคนนะจ๊ะสวัสดีด้วย เอฟ ซี สายดีสุรินทร์สวัสดี
You that body high, high, high.
ตาซุนตาซุนตาซุนเบาได้เบานะเรื่องจอย